ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงลานลุงพลนะคะ
เห็นความงามธรรมชาติ
จักแม่นผู้เรือลงคลิปไปจักเบิ่งเอา
นี่ก็เป็น
นะ
ธรรมชาติภูเขา
ซื้อบ่เอาอีกแล้ว
อืม
แม่นอยู่บ่พี่น้องแถวภูเรือใช่ไหมนี่
อืม เมื่อกี้เราไปถ่ายมา
สวยนะธรรมชาติธรรมชาติ
เรือ โอ้
ภูว่าซะ
นาละสวนสตรอเบอรี่ตาติ๋ว
โอ้ เป็นตะเก็บ เก็บสตรอเบอรี่
เขาบอกว่าเก็บเองนะจ๊ะ
เก็บเองแล้วก็กินเอง
โอ้โหเรื่องเหมือนแบบสตรอเบอรี่ขึ้นสูงเลยมั้ย
เอาเขาก็
สูงสมานสองสั้นเฮ้ย ต้นสตรอเบอรี่
โอ้ที่พักก็น่ารัก
พันธุ์ไหนวะ ฮะ
ที่พักก็น่ารักตะมุตะมิ
เป็นตะมูตะมีเนาะ
แม่
ปานเพชรละโงกแต่น้องตะมูตะมี ดอกยังขาวๆนะ
ใส่ละ
ดอกม่วงบ่ อันนี้สตรอเบอรี่เก็บเอง
เก็บเอง
คนละครึ่งสันว่าโอ้ยเก็บเองคนละครึ่ง
อันนี้ ไม่ <laughs> เขารับคนละครึ่ง
เดี๋ยวเก็บเองคนละครึ่ง นี่คนละครึ่ง
เขารับไอ้นี่ไงแอปคนละครึ่งอ่ะลุง
อ๋อ
โอ้ยป้าลุงเป็นตะเก็บแท้ เป็นตะเก็บอ่ะ
มันคำแล้วไอ้หลาย
<laughs>
ไปไม่ต้องเก็บนี่เขาไม่จับ
เอ๊ะเก็บสตรอเบอรี่อยู่ 2-3ไร่แล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ
ผ่านมาแล้วนะ
เดี๋ยวนาจะมาเขามามือน้ำมาน่าจะเลื่อนกัน
มันสีอะไรผู้สูงต้องขึ้นไปเฮ็ดเลยมัน
คนนะ แมนอุดามโอ้ย
โอ้พี่กระดิ่งว่านั่นน่ะ
บ่น่ะ
กระดิ่งว่านั่น
ล้างผู้มันมองนะ
แมน
แปลนเลย
ไล่สตรอเบอรี่
โอ้ผู้กระดึงนั่นน่ะ
แมนสติ
เร็วแม่
โอ้ผู้นี้ผู้กระดึง
สัก
ภูกระดึงบอก
คนมันจะดึง
โอ้
อ๋อผู้กระดึงดู
ยดูนะเขาทุกคน ธรรมชาติ
เนี่ยนั่นเดียวนั่นเดียว
ภูเขา
ผู้ทับเบิกก่อน
เอา
แน่ปะ
<laughs> พูดยังกันแน่ ตรงนั้นบ่ตรงนั้นใช่ไหม ตรงนั้นอะ
โอ้ยทางขึ้นภูเอารถขึ้นบ่เนาะ
ภูกระดึงหรือว่าภูทับเบิกคะทุกคน
น้ำฝนที่เดียวเอาหลอกหมุนติ้ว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 เลยเนาะ
อ๋อ ภูกระดึงหรือภูทับเบิก
กูนึกว่ากูกระดึงขึ้นสูง
แม่นอยู่ติ
สูงกว่าบ้านโม่ สูงที่สุด
แม่นอยู่ปะเนาะ FC
ภาคอีสานนี่คนกระดึงนี่คนกระดิ่ง
ผู้อีหยัง
กระดึงคือ ก้นมันคือกระดิ่งแบบนั้น
แม่ ข้าว่า
ลูกกระดิ่งครอบเลยนะเขาเรียกภูกระดึงเลย
แม่นอยู่บ่
เออ ลักษณะของหลังผู้เส้นตัดขอบฟ้ามันคล้ายๆระฆังนะ
ใช่ละ คือบ่เห็นล่ะ นี่บ่
มันก็ระฆังขนาดใหญ่
ตุ้มเล็กถูก
กูล้อเยอะ
อู
ผู้ไหนมันแรงไปหน่อย
้พูดนะ แหลมๆน้อยๆนั่นนะคะ
จุดสูงสุดของภาคอีสาน
อ๋อ
กระดึง
ภูกระดึง อันนี้บังแล้วพี่น้อง
บ้านโนนสา
นี่วัดป่าโนนสะอาดนะ โอ้มีช้างลอดช้าง
โอ้ ใส่อ๋อพญานาค
พญานาคสวย
มันมาดี
นี่นะคะ โอ
วัดใด้
นี่ไง
โอ้งามไป้
โอ ธรรมชาติอีดีอุ้ยตอนนั้นน่าจะเป็นไร่ปลูกชาแน่ๆเลยตอน
เพชรภูเรือ ไร่เพชรภูเรือ
โอ้เขาหลายแท้
โอ้ ถ้าเขาเยอะอย่างนี้
อะไรอีก
ถ้ามาอยู่แถวนี้เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่ายัง
เด็กหลังเขา
โอ้ย โอ้ย
เขาเรียกว่าเด็กหลังเขา
แม่นใช่ปะ
ดีนะถ้าเราเป็นเด็กอยู่หน้าเขา
อ๋อเป็นเด็กหน้าเขาบอกไม่ใช่เด็กหลังเขา โอ้ยบ้านคนก็ มันมีคลื่นไหมอะอยู่ตรงก็มีเนาะมันก็มีสัญญาณถึง
โอ้ยผมมีต้องอยู่ได้ทางนี้
นางว่าอยู่โอ้เฮียนงามแท้นี่
รับทางโดดแล้วก็มีเลยเนาะ ว่าเสาอากาศช่วงหลังผู้เท่านั้น
อ๋อ
กระทะ ลานกระทะ
อ๋อ
คือว่าเป็นตะยานแห่ขี่ลงควมกัน
เอาขี่รถความ
รถขวบหรือรถไง
รถรถข้ามข้ามไง
อ๋อขี่รถควมก็ได้
มันคือข้ามข้าม โอ้
อ๋ออีเกอร์ขึ้นแน่
ทางโค้งเยอะมากเลยมาทางเลย
พูดอีเกอร์ขึ้นทางฟ้าพูด
อ๋อ
จะส่งให้เกิดยังเว้นจะได้เมียเฒ่า
อย่าทวงด้วยสัน
จ้า
อย่าได้ผัวเทา
โอ้ยหาประเทศแห้ง
อ๋อ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศตอน
ที่หาเป็นเขา
เย็นๆนะคะที่เลยนะคะ เราจะเลยไปเลยนะคะ ทางโค้งหลายขนาด
เดินทางไหม
ทางโค้งหลายหลายหลาย แต่ว่ามันก็พอเท่าเชียงใหม่เชียงรายเลย
ของฟ้ามันเยอะเหยียบเหยียบมาจากใหม่พอดี
แพงเลย
อยู่นะ
เรือไอ้รั้วแบบนี้เหมือนรั้วกั้นม้าเนาะ
อืม
รั้วสีขาว
รีสอร์ทที่เป็น
เขาเฮ็ด ให้มันโดดเด่นนะซื้อ มันขาวแต่ตอนท่าแม่
นี่เขานะ
ชัดเจนเลยไฟไหมป้า
มัวแต่สนใจเขาแล้วไม่สนใจเราบ้างเหรอเนี่ย มัวแต่สนใจเขาแล้วไม่สนใจเราบ้าง
อันนั้นไฟไหมป้า
ไม่ใช่ลุงใช่เหรอ บ่แม่น
อ้วนเอียง มอติดเรื่องมอ
บ่แม่นไฟ บ่แม่นไฟ
มันบ่ติดเรื่องมอ
บ่ติดดอก
มอบ้านเขาที่ตำแท้
พวกกระดึงนี่อะไรนะ
ภูกระดึง
ของสโอ้โห ดึงแห้งแท้
อ๋อ อันปลูกมัน
อืม
มันสับปะหลัง
สวัสดีครับโอ้ต้นเนี่ยแก้วมังกรบอก
อันนั้นก็แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร โอ้วิวนี้ดีมากอ่ะ
มันบ่เจือนมันมาตกทับหัวทับก้อบอกเลยแม่นบอก
นี่โอ้ เป็นตะยางขึ้นเนาะ
ทำพยานมันเจือนทับ้หัวทับคอ
โอ ย พอแล้วมันก็แข็งแรงไงอย่างเนี้ย
โอ้ทางลงเขาแฮะ
โอ้น่ะ <laughs>
มีไหม
ก่อนเลี้ยวซ้ายชิดซ้าย
อะไรโอ้ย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 เงินน่ะมีไหม
นี่สวนป่ายางเยอะมาก
บ่เยอะดอกซ้ำนี่นะ
เนี่ย นี่ก็ยาง
เออบ่เยอะดอกซ้ำนี่นะ
แล้วเปิดมันอ้วนดีนะเนาะ
แม่นจะบอก ตะปูตะแปะอยู่โอ๊ยมีฮอดกล้วยด้วยไหม
อ๋อ หัวฟู เอากับมั่งหมดแล้วหัวฟูบ้านเฮานะ
โอ้ย
เจาะ
ตัวนี้ก็สวยได้นี่โอ้นะ พี่น้อง
โอ้บริจ้า
นี่ FC ทุกท่านค่ะ
ถ่ายไปได้ไหมละ
โอ้
ยากก็คือ
เนี่ย
สวยอ่ะคือแบบ
มาเทื่อหน้าจอดมันข้างนี่ละนี่จอดมันข้าง
<laughs> แล้วก็ถ่ายรูปบ่
นะ
เนี่ยถ่ายรูปเนาะภูหินกอง ภูหินกองนะคะ เนี่ย
เอาถ่ายรูปบ่ เอาถ่ายคลิปบ่
แมน
โอ้ยโอ้มวนเนาะพี่น้อง
อ๋อ ม่วนล่ะ ภูหินกองนะคะ มาถึงทาง
ต่างว่าแต่เนาะมาดิเนาะ
<laughs> คือมาถึงทางเลยเนาะ โอ
ผู้ใดมาเบ้าเด้บาดเด้
้ <laughs>
โอ
โอ้ย
้
แขกแม่งหน่อยลงไปพันลึก
เออ
แต่พ่อรัก
เอา
ส่งพ่อมาดิโอ้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย หูก็อื้อคัก
โอ้
<laughs>
โอ้ย
หน่อยให้อันนี้ไว้แต่ผมจะมาฉันเขายังห่วงอยู่นะ
โอ้ยหูอื้อมากเลยนี้
โอ้
เนี่ย โอ
ยแรงกดดัน้เนาะ
<laughs> แต่ก็ไม่สู้แบบตอนเราขึ้นเครื่องหรอก
ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องปองไปเอ้ย
สั่นทั้งโป่ง
โอ้ยสั้นจิกหลีกลงบาทนี่
เอา <laughs>
มัน
ปลากล้วย ป่วยกล้วยกล้วยเป็นเรื่องกล้วยกล้วยแล้วก็ปลาย่าง โอ้ยเคี้ยวชะอุ่ม
แล้วพวกเขาจะรู้รู้ไงนะ